ผมจะนำเรื่องนี้ยื่นสู่ปปชแล้วให้มันรู้กันไปว่าทุกครั้งที่เรายื่นแล้วท่านไม่มาตอบเดี๋ยวเราก็จะยื่นเข้าสู่ปปชทุกครั้งผมไม่รู้ว่าผลของการที่ปปชจะดำเนินการจะเป็นอย่างไรแต่ผมถือว่าท่านได้ละเมิดกฎหมายบ้านเมืองละเมิดรัฐธรรมน,นูญละเมิดข้อบังคับการประชุมท่านไม่เคารพต่อสภาและใช้วิธีการนี้ในการด้อยค่าฝ่ายค้านก็ให้มันรู้กันไป สสผมครับท่านประธานครับเรียนท่านประธานผมรังสิมบรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนต้องเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับว่าเรื่องที่ผมตั้งใจจะถามนะครับ เป็นเรื่องที่มีความสําคัญในช่วงเวลาที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นนั่นก็คือเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการค้ามนุษย์แก๊งคอร์เซนเตอร์ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่กัดกินสังคมไทยและก็สังคมทั่วโลกนะครับมาเป็นเวลานมานานสาหรับสังคมไทยเองนะครับผมคิดว่าเราไม่ต้องติดตามการเมืองมากก็ได้นะครับเอาแค่ว่าเราติดตามข่าวสารบ้านเมืองทั่ว,วไปเนี่ย เราเห็นคนฆ่าตัวตายนะครับเราเห็นข่าวที่คนหมดเนื้อหมดตัวข้อมูลที่ออกมานะครับที่มีการเก็บส,สถิติโดยทางการเนี่ยความเสียหายเหล่านี้มันก็คงจะมากอยู่ที่ประมาณ7-8็ดถึงแหมื่นล้านแต่ถ้าเรานับรวมคนที่ไม่กล้าที่จะไปพูดคนที่ไม่กล้าที่จะชี้แจงนะครับหรือออกมาให้ข่าวหรือให้ข้อมูลกับสังคมเนี่ยเอาเข้าจริงความเสียหายมันอาจจะสูงถึง1นึ่งแสนล้าน แล้วความเสียหายลักษณะแบบนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับประชาชนทั่วๆไปแต่เราพบว่าแม้กระทั่งคนที่มีความสําคัญในบ้านเมืองไม่ว่าจะอยู่ในระดับการเมืองเองหรือแม้กระทั่งตัวท่านนาย,ยกรัฐมนตรีเองเนี่ยที่ท่านเองก็เป็นคนพูดว่าเกือบจะเป็นเหยื่อของแก๊งคอร์เซนเตอร์ผมคิดว่าเรื่องนี้มันมีความสําคัญแน่นอนที่ประชาชนชาวไทยทุกคนควรจะได้รู้ว่าตกลงแล้วรัฐบาลจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไร แล้วปัญหาเรื่องแก๊งคอร์เซนเตอร์มันก็ไม่ได้มีปัญหาแค่เรื่องของเงินในกระเป๋าของประชาชนที่ถูกที่ถูกด,ดูดถูกดึงออกไปนะครับแต่มันยังรวมไปถึงปัญหาการค้ามนุษย์ที่นับวันมันจะใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆแล้วทำลายชื่อเสียงของประเทศไทยอย่างรุนแรงนะครับอย่างกรณีของสิงซิงนะครับที่วันนี้ก็เริ่มมีข่าวออกมาเป็นระยะแล้วว่ามันมีการแคนเซลของบรรดาทัวร์ของบรรดานักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวประเทศไทย ผมตั้งใจที่จะถามเรื่องนี้ต่อท่านนายกรัฐมนตรีเพราะผมมีความเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกันหลายกระทรวงผมได้มีการประสานงานนะครับโดยวิพายค้านก็คือท่านสสประกรณวุิประธานวิพายค้านนะครับได้ประสานล่วงหน้ากับทางวิพายรัฐบาลเมื่อวันจันทร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงจริงๆคือ6โมง6นาฬิกา6 8นาฬิกา55นาที เราประสานตั้งแต่วันจันทร์นะครับว่าเราจะมีการตั้งกระทู้ถามถึงท่านนายกรัฐมนตรีและยังบอกไปถึงขนาดว่าถ้าท่านนายกรัฐมนตรีไม่สามารถที่จะมาตอบกระทูนี้ได้เพราะที่ผ่านมาท่านไม่เคยมาตอบเนี่ยท่านสามารถที่จะมอบนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยท่านจะมอบรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงท่านจะมอบนะครับรัฐมนตรีดีีหรือท่านจะมอบนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศก็ได้เพราะ หน่วยงานเหล่านี้กระทรวงเหล่านี้ก็เกี่ยวพันกับงานนะครับที่จะเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องแก๊งคอเซนเตอร์ที่ตั้งอยู่ตามชายแดนนะครับของประเทศไทยแต่ปรากฏว่าพอถึงวันนี้กลับไม่มีรมัฐมนตรีคนไหนตอบเลยฮะแน่นอนครับท่านอาจจะบอกว่ามันเป็นการเรื่อนตามข้อบังคับข้อ151แต่เราต้องไม่ลืมว่าในข้อบังคับนะครับของเราเนี่ยนะครับ ในข้อ160เนี่ยมันกำหนดว่ากระทู้ถามสดนะครับให้ถามนะครับได้โดยเวลารวมกันเนี่ยนะครับมันก็คือ90นาทีนะครับและผมเข้าใจว่าในแต่ละครั้งที่มีการบรรจุของสภาเนี่ยเราก็จะบรรจุได้อยู่แค่เต็มที่ก็คืออยู่ที่3กระทู้การเลื่อนในยะนี้ก็คือเท่ากับว่ากระทู้ที่ผมตั้งไปเนี่ยมันตกลงฮะและนั่นหมายความว่าสิทธ ของสมาชิกที่จะถามกระทู้ซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีที่จะต้องมาตอบตามรัฐธรรมนูญและตามข้อบังคับเนี่ยสิทธิ์นี้มันไม่สามารถใช้งานได้ต่อไปครับท่านประธานแล้วเท่าที่ผมเก็บข้อมูลสถิตินะครับผมก็ทราบว่าฝ่ายค้านได้ถามกระทู้สดนะครับโดยมีการยื่นไปแล้ว20กระทู้ปรากฏว่ามีการมาตอบกระทู้นะครับโดยตั้งแต่นับตั้งแต่ ท่านนายกรัฐมนตรีแพรทองทานเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเพียง13กระทู้คิดเป็นแค่เพียง65เปอร์เซ็นต์เท่านั้นฮะคือวันนี้เราอยู่ในยุคสมัยที่การตอบกระทู้ของสมาชิกถูกละเลยความสําคัญขนาดนี้เหรอฮะพวกเราบอกล่วงหน้าท่านตั้งแต่วันจันท์จะเอากระทรวงไหนมาตอบเรายินดีฮะเราทำถึงขนาดนี้ฮะ จากเดิมกระทู้สดนะฮะที่โดยปกติท่านจะรู้ล่วงหน้าคือแปดโมงของวันที่มีการถามกระทู้เราบอกล่วงหน้ากันขนาดนี้กระทู้สดแทบจะไม่สดแล้วเนี่ยท่านก็ไม่มาตอบเราฮะผมต้องยื่นกระทู้ที่รัฐมนตรีทุกคนมีสิทธิ์มาตอบใช่ไหมครับผมถึงจะได้รับการตอบกระทู้ผมยื่นไปถึงตั้งสี่ห้ากระทรวงเนี่ยเกี่ยวข้องกันเนี่ย นายกไม่มาตอบไม่เป็นไรอย่างน้อยดีอีมาตอบก็ได้ต่างประเทศมาตอบก็ได้สุดท้ายไม่มีใครมาตอบเลยฮะเรื่องใหญ่ขนาดนี้เป็นวาระสำคัญขนาดนี้ทำลายชื่อเสียงของประเทศขนาดนี้ทศท,อ,ทอ,ออกมาต้องมาวางแผนการแก้เกมว่าจะทำยังไงให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวเหมือนเดิมเสียหายกันขนาดนี้ไม่มีท่านประธานเรียนด้วยความเคารพนะครับ สำหรับผมผมก็พูดเรื่องนี้ด้วยความเหลืออดผมได้หาลือกับท่านประกรณ์วุฒิประธานวิปฝ่ายคา้านนะครับว่าต่อแต่นี้ไปเราคงจะไม่บอกล่วงหน้ากันอีกแล้วเพราะบอกล่วงหน้าไปสุดท้ายท่านก็ไม่ให้ความร่วมมือกับเราอยู่ดีถ้าแบบนี้เราจะใช้วิธีการตั้งแต่สภาชุดที่แล้วฮะสภาชุดที่แล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้มีการบอกล่วงหน้าว่าจะถามใครพวกเรายังได้รับความร่วมมือผมว่าค่อนข้างมากกว่านะครับดังนั้นเราจะกลับไปใช้วิธีการแบบเดิมที่ปรากฏอยู่ในข้อบังคับการประชุมเอาว่า8ดโมงรู้กันจะมาตอบหรือไม่มาตอบก็ให้สังคมได้รู้ว่าท่านให้ความสำคัญกับสภาแห่งนี้อย่างไร ท่านให้ความสำคัญกับประเด็นปัญหาของสังคมที่เขากำลังเดือดร้อนเนี่ยอย่างไรเราจะใช้วิธีแบบนี้และถัดไปฮะผมถือว่าการที่ท่านไม่มาตอบเนี่ยมันไม่ได้เป็นการใช้สิทธิ์เลื่อนแบบทั่วๆไปแล้วเพราะมันเป็นหน้าที่ที่ท่านต้องมาตอบถ้าท่านมีภารกิจสำคัญจริงๆเราเคารพฮะ แต่สถิติมันบอกว่ามันคือวิธีการที่ทำให้ฝ่ายค้านเนี่ยไม่ได้รับคำตอบและไม่สามารถใช้สิทธิ์ตามข้อบังคับและตามร,รัฐมนุนได้อย่างเต็มที่เราถือว่าสิ่งที่ท่านกำลังทำเป็นเจตนาที่ไม่สุจริตดังนั้นครับหลังจากวันนี้ผมจะนำเรื่องนี้ยื่นสู่ปปช แล้วให้มันรู้กันไปว่าทุกครั้งที่เรายื่นแล้วท่านไม่มาตอบเดี๋ยวเราก็จะยื่นเข้าสู่ปปชทุกครั้งผมไม่รู้ว่าผลของการที่ปปชจะดําเนินการจะเป็นอย่างไรแต่ผมถือว่าท่านได้ละเมิดกฎหมายบ้านเมืองละเมิดรัฐธรรมนูญละเมิดข้อบังคับการประชุมท่านไม่เคารพต่อสภาและใช้วิธีการนี้ในการด้อยค่าฝ่ายค้านก็ให้มันรู้กันไปขอบคุณครับท่านปรานครับ ถ้าท่านรังสึบันลมผมก็ไม่มีปัญหาครับจบแล้วครับครับไม่มีปัญหาครับใช้วัฒนาจินรัตครับไม่ใช่สิทธิ์ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านรังสึมันลมครับครับจริงๆทางท่านประธานสภาเองเนี่ยท่านก็มีดำรินะครับแล้วก็ฝากทางรัฐมนตรีไปหลายรอบรวมถึงฝากทางท่านประธานวิปไปด้วยนะครับให้ ประสานงานกับทางคณะรัฐมนตรีในเรื่องของการให้ความสําคัญกับสภาโดยเฉพาะอยิงย่งในวาระกระทู้ทั้งกระทู้ทั่วไปและกระทู้ถามสดเห็นว่าวันนี้เนี่ยมีกระทู้ถามสด3กระทู้ด้วยกันรัฐมนตรีก็มาตอบถึงสองกระทู้นะครับซึ่งผมว่าเท่าที่ผมอยู่สภามา ก็เห็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เห็นถึงการประสานงานของทางเพื่อสมาชิกฝ่ายค้านด้วยเช่นเดียวกันที่พยายามที่จะทําให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนโดยการที่จะประสานงานก่อนจริงๆทราบข่าวว่าประสานงานกันตั้งแต่ช่วงวันจันทร์แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทั้งฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร จำเป็นที่จะต้องทํางานร่วมกันแต่ว่าก็ต้องฝากทางท่านมนตรีมณพรนะครับวันนี้ท่านท่านท่านมาเป็นตัวแทนของคณะมนตรีก็ฝากท่านกำชับในคณะมนตรีครั้งหนึ่งว่าในวาระของกระทูถามสดและกระทูถามทั่วไปรบกวนทางรัฐมนตรีช่วยมาตอบกระทูนะครับถ้าหากว่าไม่ติดภารกิจที่สําคัญจริงๆก็ให้เห็นถึงความสําคัญของสภาพเพราะนั่นคือการให้เกียรติพี่น้องประชาชนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ ก็เป็นอันจบวาระกระทูถามสดด้วยวาจานะครับเชิญท่านมณภพรนะเชิญนะกับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณภพรจเจริญศรีรัมตีช่วยว่าการกระทรวงคมานาคมฉันขออนุญาตในฐานะวิปของคอรามานะคะ,ะเมื่อ เมื่อวานดิฉันก็ได้รับการประสานมาจากตัวแทนของทางวิสัยค้านนะคะเรื่องของประเด็นคําถามว่าจะเชิญรัฐมนตรีท่านใดมาบ้างแต่เนื่องจากคําถามกระทู้สดในวันนี้นะคะท่านสมาชิกจากพักประชาชนได้ถามถึงท่านนายกรัฐมนตรีจริงๆท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบให้รัฐมนตรีประเสริฐจ,จันทรลวงทองรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงดีแต่เนื่องจากวันนี้นะคะไปจนกระทั่งวันพรุ่งนี้็นถึงวันเสาร์เนี่ย ท่านประเสริฐจันทร์ัตนรงองต้องเป็นประธานในการประชุมของดีีนะคะดิจิตอลทางพื้นเอเชียซึ่งเดิมทีแล้วก็แจ้งว่าจะขยับเวลาได้ไหมก็ปรากฏว่าท่านจะขยับเวลาไม่ได้เนื่องจากตอนต้องนั่งเป็นประธานก็ขออนุญาตว่าคําถามของท่านสมาชิกนะคะท่านลมก็ขออนุญาตว่าขอให้เป็นคําถามแม้ที่ถัดไปนะคะท่านประเสริฐจะมาตอบคําถามละขันเดียวกันเรื่องของนโยบายที่ท่านได้ คำถามที่ท่านได้ถามนะคะก็เป็นหนึ่งนโยาบายที่รัฐบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในการแก้ไขปัญหาเรื่องของคอนเซ็นเตอรต์ต่างๆเ <c oughs> นื่องจากในเรื่องของการบูรณาการกระทรวงต่างๆนะคะท่านนาย,ยกก็เร่งรัดเรื่องเหล่านี้แล้วก็กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้เร่งแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนค่ะในเบื้องต้นขออนุญาตนําเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกค่ะคุณนายมนตรีครับเชิญประธานวิปครับท่านประกอวุฒิเชิญครับ คุณประธานครับผมประกรณ์ดมิพันสกุลครับผู้แทนรัศดรมีชีรชีพประชาชนในฐานะประธานมีฝ่าย้านครับก็ <c oughs> <c oughs> ตามที่ท่านรังสิมันได้อภิบา,ายไปเมื่อสักครู่นะครับท่านประธานแล้วก็ทางที่ท่านประธานได้ตอบคำถามมานะครับผมก็อาจจะเห็นต่างเล็กน้อยนะครับผมก็ด้วยความที่ผมเป็นคนประสาทในทุกสัปดาห์เนี่ยผม ในความเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่าความร่วมมือของคณะรัฐมนตรีเนี่ยเราได้รับค่อนข้างน้อยนะครับอย่างที่ท่านนายชุมัานบอกทีบก่บรรยากาศสมัยที่แล้วนะผมคิดว่าครั้งนี้ได้รับความร่วมมือที่น้อยกว่าทั้งๆท,ที่มีการประสานลงหน้านะครับแล้วผมก็เห็นใจวิบรัฐบาลนะครับเห็นใจท่านมณทนพรน,นะครับแล้วก็ไม่อยากให้แรงกดดันเนี่ยไปอยู่กับท่านประธานวิบรัฐบาลหรือว่าท่านมณนพรน,นะครับก็ ยืนยันตามที่ท่านนายสุมาลบอกครับหลังจากนี้ไม่มีการประสานลงหน้าครับเป็นความรับผิดชอบของรัฐมนตรีแต่ละท่านโดยตรงนะครับขออภัยท่านประธานบีพอภัยท่านมาพรที่ผ่านมาผมอาจจะต้องทําให้ท่านได้รับแรงกดดันในการที่จะต้องติดตามรัฐมนตรีมาตอบนะครับหลังจากนี้ก็ตามนี้ครับรู้กัน8ปดโมงเช้าครับครับเข้าสู่ระเบียบวาระถัดไปนะครับท่านประธานครับ1.2ครับกระทู้ถามทั่วไปนะครับขออนุญาตสั้นๆนิดเดียวครับผมผมรังสิมารลุงครับครับ เชิญครับครับเรียนท่านประธานครับผมรังสิมลโมสมาชิกสภาผู้แทะะนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับผมด้วยความเคารพต่อต่อท่านประธานแล้วก็ต่อท่านมณนพรนะครับผมเหมือนกับที่ท่านท่านประธานวิสายค้านะครับว่าผมเข้าใจว่าท่านมณนพรคงได้ทาเต็มที่แล้วในหน้าที่ของท่านผมคิดว่าจริงๆเรื่องที่ผมถามผมก็พยายามพยายามช่วยนะครับคือผมถามหลายกระทรวงคือคือท่านจะหยิบกระทรวงไหนก็ได้ผมคิดว่าไม่ถ้าเกิดว่าดีอีไม่ว่างนะครับท่านสามารถที่จะ มอบหมายนะครับไปยังกระทรวงอื่นที่อาจจะว่างได้ผมก็พยายามทําตรงนี้แล้วแต่ทีนี้ในเมื่อวันนี้ไม่มีคนมาตอบนะครับผมคิดว่าวิธีการที่ดีที่สุดนะครับซึ่งเป็นวิธีการที่เคยเกิดขึ้นในสมัยประชุมที่แล้วถ้าเกิดว่าท่านมณนพรบอกว่าในครั้งหน้าทางดีอยินดีที่จะมาตอบนะครับคือกระทู้เนี่ยมันโดยข้อบังคับมันติดก็คือมันอยู่ทด้มันทําได้แค่สามสามกระทู้นะครับทีนี้ยังไงสองกระทู้ของฝ่ายค้านนะครับ มันก็ต้องต้องถามต่อไปเพราะเรามีหน้าที่ในการตรวจสอบเรามีหน้าที่ในการซักถามอันนี้มันเป็นพื้นที่เดียวที่ฝ่ายค้านสามารถทําได้ในสภาชุดที่แล้วก็คือฝ่ายรัฐบาลเมื่อมันมีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ผมยินดีนะครับถ้าเกิดว่าท่านจะยอมเสียโคต้าของท่านผมก็ยินดีพร้อมที่จะไปถามในรอบหน้าแต่ที่ผ่านมานะครับผมก็อนุมานเอาว่าก็คงจะไม่มีใครยอมใครเมื่อเป็นเช่นนี้ผมก็ต้องเสียสิทธิ์ในการถามไป แล้วจะให้ผมหาทางออกเรื่องนี้ยังไงในความเป็นจริงการเลื่อนเนี่ยมันถึงไม่เป็นการเลื่อนไงฮะแต่มันเป็นการทําให้ผมไม่สามารถที่จะถามไปต่อไปได้นะครับและสุดท้ายเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องอื่นๆมีวาระอื่นๆที่สําคัญไม่แพ้กันถ้าเกิดว่าถ้าเป็นไปได้นะครับท่านประธานครับไปถึงท่านมนาพรนะครับท่านท่านรัฐมนตรีนะครับผมด้วยความเคารพนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดหาทางออกกันร่วมกันตรงนี้ได้ผมยินดี เช่นถ้าเกิดว่ากระทู้ไหนที่รัฐบาลนะครับที่ที่รัฐบาลไม่มาตอบได้จะต้องใช้สิทธิ์ของโคต้าของรัฐบาลทางฝ่ายค้านไม่ติดฮะแต่ว่าผมก็รู้ว่าในทางปฏิบัติท่านเองก็ไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดนะครับก็ลองดูครับแต่ผมก็คง,งต้องขอสงนนสิทธิ์ในการดําเนินการตามกฎหมายที่ผมมีความเห็นว่าการที่ท่านไม่มาตอบคําถามซึ่งเป็นหน้าที่ของท่านตามรัฐมนูญเนี่ยผมถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์ที่ไม่สุจริตและน่าจะเข้าข่ายการละเมิดกฎหมายขอบคุณครับท่านประธานครับครับ เป็นอันจบวาระกระทู้ถามสดด้วยวาจาะนะครับต่อไป